เรียกได้ว่าโดนรวบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 18 บอสของ ดิไอคอน Group หลังจากที่ตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้ทำการออกหมายจับนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมี 3 บอสดาราดังนะครับที่อยู่ใน 18 คนนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือคุณกันกันตถาวรคุณมิน พีชญาแล้วก็คุณแซมยุรนันท์ซึ่งหนึ่งใน 3 บอสดารานะครับอย่างคุณมิน พีชญานั้นก็ได้พบนะครับว่าปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในผู้บริหาร ดิไอคอน Group นะครับในตำแหน่งของ CCO หรือว่าผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับซึ่งเธอนั้นก็ได้ออกมาแถลงชี้แจงปฏิเสธนะครับว่าเธอเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์ของ ดิไอคอน Group เท่านั้นและหลังจากที่คุณมิน พีชญานะครับได้ถูกออกหมายจับแล้วก็อยู่ในสถานะของผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำนะครับซึ่งเธอนั้นก็ต้องรอพิสูจน์ความบริสุทธิ์แล้วก็ต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปโดยล่าสุดนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่ 22 ตุลาคมซึ่งเป็นวันแรกนะครับที่ครบกำหนดกักโรคและญาตินั้นก็สามารถเข้าเยี่ยมได้ก็ได้มีรายงานระบุนะครับว่าคุณแม่แล้วก็แฟนหนุ่มนะครับอย่างคุณเควินนั้นก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเธอนะครับที่ทัณฑสถานหญิงกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกันได้นำยารักษาโรคมาให้เธอนะครับแล้วก็เปิดบัญชีเงินฝากให้เธอได้ใช้ในเรือนจำอีกเป็นจำนวนเงิน 15,000 บาทตามระเบียบของเรือนจำและอย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่ในอินสตาแกรมของคุณเควินนะครับเมื่อเข้าไปส่องก็ได้พบนะครับว่ามีคอมเมนต์จากแฟนคลับนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากพร้อมกับได้บอกอีกด้วยนะครับว่าขอให้คุณเควินนะครับอย่าทิ้งและก็อย่าปล่อยมือคุณมิน พีชญาเด็ดขาด ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว